น้ำเงินครับ
เอาไปไงอ่ะ
ที่พี่อุ้มพูดถึงว่าเวลาที่อะดรีนาลีนหลั่งนะคะแล้วก็ร่างกายตอบสนองเช่นยกของต่างๆได้อันนี้ถูกต้องก็จริงแต่เวลาที่เลือดหลั่งสูบฉีดทั่วร่างกายแล้วเนี่ยสมองก็จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาไว้ซึ่งแกนกลางของร่างกายเพราะฉะนั้นเลือดที่เยอะๆเนี่ยเขาจะถูกเก็บมาไว้ตรงกลางของร่างกาย
คือหัวใจเต้นจริง
หัวใจเต้นจริงเร็วจริงถูกค่ะแต่ส่วนปลายเนี่ยเลือดจะถูกเก็บเอาไปแล้วเลือดเขาจะฝ่อลงไม่ใช่ไปเลี้ยงมากขึ้น
อ๋อไม่ได้ดันออก
มือเราก็เลยกลายเป็นปลายมือปลายเท้าเย็นโอ้โหเหงื่อออกเต็มไปหมดอันนี้เพราะว่าเลือดเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้นที่พี่อุ้มบอกว่าเป็นเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงเยอะแล้วขนตั้งอันนี้ไม่จริงเพราะว่าเขาจะต้องถูกเก็บไว้อย่างหลอดเลือดตรงปลายจะถูกหดทั้งหมดเลย ไม่จริง
น้ำตาหายใจดังมาก
แต่ตัวที่จะทำให้ตั้งหรือว่าลุก
เนาะ
ค่ะ
พี่ใหญ่
อันนี้เราพูดถึงเรื่องขนกันอยู่ครับ
ใช่ ตัวที่จะทำให้ขนตั้งหรือว่าขนลุกเนี่ยขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อตัวนี้เมื่อไหร่ที่เขาออก action ทำงานปุ๊บขนมันก็จะตั้งลุกขึ้นเวลาที่เขาคลายขนเราก็จะปกติแบบค่ะเดี๋ยวพี่โบจะมาอธิบายให้เราฟังชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่าทำไมเราถึงขนลุกนอกจากเวลาที่อากาศหนาวค่ะ
ไปดูการทดลองนี้ก่อนนะฮะเพื่อขยายความว่าทำไมเนี่ยขนถึงลุกแม้เราไม่รู้สึกหนาวนะครับสาเหตุจากการขนลุกเกิดจากอะไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
เรามาทำการสำรวจการเกิดอาการขนแขน stand up กับผู้คนในเมืองกันเลย
เสียงตอนที่มีอะไรมาขูดกับกระดานดำแบบกี้นะคะ
เวลาที่โดนพวกไส้เดือนหรือตะขาบมาโดนตัวนะครับ ตอนที่ไปเจอแฟนตัวเองกำลังนอกใจขนาดเขานะครับรู้สึกเหมือนโลกสลายในชั่วพริบตาเลยล่ะครับ
ตอนที่ดูหนังผีค่ะเสียววาบนะคะเสียววาบเลยค่ะ
ถึงทุกท่านจะบอกแบบนั้นแต่ว่าอาการเสียววาบเนี่ยมันทำให้ขนแขน stand up กันได้จริงๆงั้นเหรอด้วยเหตุนี้เรามาไขความลึกลับของอาการขนลุกกันที่โรงแรมเก่ากึกกันกับปฏิบัติการถ่ายภาพขนแขน stand up กันเลยค่ะ
น่ากลัวจังเลย
เราให้เธอนั่งดูหนังสยองขวัญในห้องมืดแห่งนี้เพียงคนเดียวกันค่ะ หลังจากเริ่มดูไปได้แค่ยี่สิบนาที ก็มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอค่ะ ที่เห็นก็คือขนแขนที่ผุดลุกขึ้นมานั่นเองค่ะ และเมื่อลองใช้กล้องจุลทรรศน์ถ่ายภาพดูก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงกับขนอ่อนค่ะ ขนอ่อนนั้น มันตั้งขึ้นแล้วค่ะ ลองขยายดูอีกซ้ำนะคะขนอ่อนจะค่อยๆเด้งดึงขึ้นมาแล้วค่ะแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะคะ เมื่อมนุษย์เรารู้สึกตกใจนั้น ที่รากของขนอ่อนจะมีกล้ามเนื้อส่วนเล็กๆที่ควบคุมรูขุมขนเรียกว่า piloerection ดึงไว้อยู่ค่ะ เมื่อเรารู้สึกเสียววาบขึ้นมานั้นขนอ่อนก็จะเด้งดึงขึ้นมาจนลุกชันค่ะ ในขณะนี้เองที่ผิวหนังจะถูกดึงให้เด้งจนปูดขึ้นจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการขนลุกค่ะ สรุปก็คือมันเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวขณะที่รู้สึกตกใจนั่นเอง เมื่อรู้สึกหนาวขนก็จะลุกตั้งขึ้นมาเหมือนกัน เช่นเดียวกับลิงญี่ปุ่น เมื่ออากาศเข้าสู่เส้นขนเส้นขนเหล่านี้เองก็จะเป็นตัวทำให้ร่างกายของเรากักเก็บความอุ่นไว้เหมือนเป็นผ้านวมนั่นเองค่ะ ปัจจุบันมนุษย์เรามีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องจนทำให้เส้นขนนั้นมีขนาดที่บางลงกว่าเมื่ออดีตกาลที่มีเส้นขนที่ฟูฟ่องค่ะ เบาะแสของเราอยู่ที่นี่ค่ะบรรพบุรุษที่มีความคล้ายคลึงกับเรามีขนยาว ลิงชิมแปนซีค่ะ เมื่อเริ่มการถ่ายทำก็ดูเหมือนว่าจะสนใจมากเลยทีเดียวละค่ะแต่ว่าเอ๊ะดูตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะเนี่ย หรือคิดว่าพวกเราเป็นศัตรูกันล่ะ พอลองดูที่ผิวมันก็พบว่า เอ๊ะ ขนยาวๆนั่นตั้งเดขึ้นมาละค่ะ เมื่อลิงชิมแปนซีเกิดความรู้สึกอันตรายปฏิกิริยาตอบสนองของมันก็คือการทำให้ขนตั้งขึ้นจนทำให้ตัวของมันดูใหญ่โตขึ้นมาเพื่อเป็นการข่มขวัญศัตรูที่กำลังคุกคามตัวมันนั่นเองซึ่งเรียกว่า Display Effect หรือการแสดงการเลียนแบบค่ะ และนี่เองก็คือที่มาของอาการขนลุกของเรานั่นเอง
เอาละครับแล้วตอนนี้เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะฮะมาไขความกระจ่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นว่าทำไมเราถึงขนลุกได้แม้กระทั่งไม่ได้อยู่ในที่ที่มันอากาศหนาวนะครับผมเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะครับนายแพทย์ฤทธีสมิทฤทธีอาจารย์ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มสวองครักษ์สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
คุณหมอครับก่อนอื่นเลยขยายความจากในวิดีโอที่เราได้ชมกันเมื่อกี้หน่อยว่าทำไมขนถึงได้ลุกขึ้นมาได้ทั้งที่แบบอากาศก็ไม่ได้หนาวอะไรครับคุณหมอ
อืมก็เนื่องจากว่าตรงโคนขนเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อเล็กๆอยู่นะครับซึ่งจะไปแตะกับตัวขนพอเรามีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์หรือว่ามีฮอร์โมนบางอย่างไปกระตุ้นอย่างเช่นฮอร์โมนอะดรีนาลีนเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะหดตัวทำให้ขนที่ปกติขึ้นมาเนี่ยมันจะสแลนสแลนเฉียงเฉียงอยู่มันก็ตั้งขึ้นมา
อ๋อมันเป็นการดึงของกล้ามเนื้อให้มันตั้งขึ้นมานี่เองและความรู้สึกในด้านดีก็ทำให้เราขนลุกได้เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเรารู้สึกประทับใจหรือรู้สึกฮึกเหิมอย่างเงี้ยก็ลุกเหมือนกันใช่ไหมฮะคุณหมอ
ใช่ครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ใดๆก็ได้เนี่ยครับ
ถ้ามันมีการ
มันทำทำไมฮะ
อ๋อ มันเป็นกลไกมาตั้งแต่สมัยโบราณในการป้องกันตัวของเราอย่างเงี้ยครับก็คือ อันแรกเนี่ยในสัตว์เนี่ยเวลามีการหดตัวของกล้ามเนื้อที่โคนขนเนี่ยขนมันจะตั้งขึ้นทำให้ตัวดูฟูแล้วก็ใหญ่มันก็จะขู่ศัตรูได้
ครับผม
อันที่สองก็คือพอกล้ามเนื้อส่วนนี้มันหดตัวขนตั้งขึ้นใช่ไหมครับบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลง
ครับ
โอกาสที่ตัวความร้อนที่จะสูญเสียไปทางผิวหนังเนี่ยก็จะลดลงไปด้วย
อ๋อ
ครับผมมันก็ทำให้เก็บความร้อนเก็บพลังงานไว้ในตัวเราทำนองนี้ครับ
โอเคฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็รู้กันไว้นะครับว่าจริงๆแม้เราไม่ได้อยู่ในที่ที่มันอากาศหนาวขนเราก็สามารถลุกได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณหมอมากครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับผมเมื่อผิดทั้งหมดนะครับเราจัดหนักให้ไปเลยดีกว่านะครับ
โอ้โห
ไข่ไก่เรสตอรอง
เฮ้
มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ครับผม
ไข่ไตเรสตอรองทั้งสามท่านนะครับ ครับผมเชิญมาอยู่ตรงกลางเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะฮะ
ครับผม
เชิญนะครับอยู่ตรงกลางเลยครับผม
อ่า
หน้ามาใกล้ๆตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เอาหมูทำไม
หมูหมูโคตรแมนเลยหมู
พ่อผมสอนมาครับบอกว่า lady ต้อง first ครับ
มันต้องอย่างนี้
พร้อมนะครับพร้อมนะฮะพร้อมแล้วเชิญเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออโทษนะฮะรายการนี้พูดคำหยาบได้ไหม
แค่คำเดียวแค่คำเดียว
มาแล้วครับ
ให้คำเดียวเออให้คำเดียว
อย่าว่างั้นนี้เลยนะ
กลัวมากเลย
พี่โบ พี่โบ
ตามกดแค่อะไรผมว่า
ศิลปินดาราท่านอื่นคงเห็นแล้วนะครับว่าถ้าถ้าวันไหนที่ท่านว่างแล้วเขาติดต่อมา
มันก็ไม่ได้กินอย่างนี้ทุกวันเนอะเนี่ย
พี่โบไปเลย
อะ
พี่โบ
เดี๋ยวทำไมต้องเรา
ไม่
ก่อนมาเนี่ย
คำเดียวคำเดียวเอามามา
อยากว่าโดนลงโทษอะไรก็โดน
อะไร
แต่อยากกิน
คำเดียว
ก่อนกินพวกเราชนหนอนกันหน่อยวะ
เอามาดิ
หนอนโดน
เอามามาหนอนเว้ยพวกเราไม่หมดไม่กลับบ้าน
พิซซ่าหนอนแล้วแจ่วแจ่วดูเฉยๆเลยอ่ะเอ้ย
เรา
โอเคเออหนึ่งสองสาม
สุดยอด
โอ้โหโอ้ยนี่โกงชัดๆเลยยังไม่ได้เคี้ยวยังไม่ได้กัดเลยอ่ะ
อย่า acting อาร์ตอย่า acting
มาลุ้นมาลุ้น
เป็นไงบ้างคะ
โยนให้เกียรติอะไรกันเอ้ยดูดหนอนเข้าไปอีกตัว
เอ้ยแต่ก็โอเคอ่ะปรบมือหน่อย
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปเล่นไปมีคนที่กลัวด้วยหนึ่งคนเลย
เอ้า
เดี๋ยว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 โอ้เห็นยืนน้ำตาคออยู่แล้วพักหนึ่งนะ ลูกพี่ลูกพี่ลองดู
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งเอาไป
มากเลย
ไปไป
เอาพวกเราชนหนอนชนหนอน
เอาตบมือไปเลย
ตอนนี้เนี่ยเหงื่อลงตูดหมดแล้ว
คนลุกคนลุก
ฮอร์โมนหลั่งเลย
กันแล้วพี่กันแล้วพี่กันแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค
พี่ว่าไม่กินหน่อยวันนี้ยังต้องลองชิมดูเลย
เป็นสปิริตที่ยิ่งใหญ่
โอ้อร่อยมากเลย
แต่นี่เป็นแค่เกมแรกเท่านั้น
ครับผม
เรายังมีเกมต่อไปให้ได้ทายกันต่อ
ครับผม
แต่ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ขวัญผมที่แต่ละคนมีเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมเออแล้วแต่ละคนมีแตกต่างกันยังไง
มีขวัญบางคนบอกมีหนึ่งขวัญสองขวัญสามขวัญ
จะดื้อ
เออมีแล้วจะดื้อหรือจะอะไรฉลาดหรืออะไรยังไง
เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ารู้แน่นอนเกี่ยวกับขวัญผมค่ะกับรายการมหัศจรรย์พันกาย
ใครไต่ชินโช